ความสภาพหน้า
สวัสดีค่ะ กำลังจะไปรับน้องแตงนะคะ จะไป
อืม
คุยเรื่องการทำหน้าอกเนาะที่ที่เมืองออฮูดวันนี้นะคะ ตอนนี้เราแวะชาร์จรถเอ้ยชาร์จรถ <laughs> ชาร์จรถ ชาร์จรถนะคะทุกคน
ตกภาษาไทย
ตกภาษาไทย ชาร์จรถ ที่ Supercharge Station นะคะ
คนก็ชาร์จค่ะ
คนก็ชาร์จด้วยกาแฟ
กาแฟ
อันนั้นก็มีรถอีกคันนึงกำลังชาร์จนะคะ หล่อไหม สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้มาถึงน้องแตงแล้วนะคะ วันนี้น้องแตงขับรถขับรถเองนะคะ ปกติพี่แพทจะเป็นโชเฟอร์ให้ เรากำลังจะไปออฮูด
ใช่ค่ะ
เราไปทำอะไรนะคะ
เราก็กำลังจะไป forundersøgelse หรือว่า
จะไปปรึกษาเนาะทำทำหน้าอก
สาใช่ ทำหน้าอกจะเอาไซส์ไหนยังไงใช้วิธีไหนในการทำหน้าอก
นะคะ
เขามีเทคโนโลยีใหม่ๆยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช
ก็ต้องไปปรึกษาหมอก่อนให้หมอเป็นคนตั่ดสินใจว่า
่ ใช
ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะวัด
ใช่
วัดอกหลายอย่าง
อันนี้คือความชอบเอ่อมันของใครของมันเนาะความชอบส่วน
ใช่ใช่
ส่วนบุคคล
ใช่ใช่แล้วแต่งก็ทำการบ้านมานะทำการบ้านมาก็คือแบบว่าก็ไป search ดูเนาะใน YouTube Google
ใช่ใช่
ทั้งหลายแหละบอกว่าเอ๊ะเขาทำกันยังไงแล้วก็สาวๆนิยมแบบไหนเขาบอกว่ามีหมอที่เมืองไทยบอกว่าช่วงเนี้ยเขานิยม
ใช่
ไซส์เล็กๆกันไม่มีใคร ทางยุโรปด้วยนะ
อืมอืม
ทำแบบว่าให้มันเป็นแบบธรรมชาติมากที่สุดไม่ต้องใหญ่บะฮึ่มบะฮ่ำเพราะว่าเราไม่ได้ไปโชว์ให้ใครอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่จริงๆแหละอืม นี่นะคะทุกคนทางเข้า อ้าว
Medical
ไป พี่แพทขอหนึ่งลูก ให้ฝนเลยถือนี่หน่อย
เอาอย่างนี้ก่อน วันนี้ไม่ได้ ติดขนมา
นี่คือบรรยากาศในคลินิกนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังนั่งรอนะคะ รอเข้าไป พบกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องของการทำหน้าอกนะคะ นี่คือคนที่จะทำหน้าอกนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ทำนะคะทุกคนจะคุยไว้เฉยๆ
ยังไม่ได้ทำค่ะ
จะปรึกษา
ก็มีแต่มันไม่เยอะจริงอะเพิ่มไปหน่อยก็สวยแล้ว
แต่นมก็ไม่ได้หย่อนนะหมายถึงว่ามันก็ก็แต่ว่าจะทำ
ไม่พอดีเลย มันมันกำลังสวยเอาจริงๆนะก็ถือว่าก็สวยที่แตงมีน่ะ
แต่ว่าเราก็อยากมีไง
แล้วเพิ่มมาแล้วมันก็ยังสวยอยู่แล้วแตงยิ่งใส่ยกทรงใช่
มันก็ยังเหมือนเดิมใช่ใช่ถ้าใส่ยกทรงดัน
ก็เมื่อกี้ก็ไปคุยมาแล้วนะคะ ก็
เลือกแล้ว
คุณหมอเนาะเรียกคุณหมอใช่ไหมหรือศัลยแพทย์เขาเรียก
ใช่ ใช่คุณหมอเป็นเอ่อเป็นเป็นหมอแบบเฉพาะทางทางด้านแบบศัลยกรรม
อ๋อศัลยกรรม
ศัลยกรรม อืม
หน้าอกโดยเฉพาะ
ก็เขาก็แนะนำว่าขนาดเท่าไหร่นะสองร้อย
ห้าสิบห้าพอ
ได้สองร้อยหกสิบห้าซีซี
เอ้ยหกสิบห้าเออใช่สองหกห้าสี่
นะคะ
พอ
สองร้อยหกสิบห้าซีซีนะคะ
ก็พอแล้ว
นี่นะคะโปรดถ้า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 เราจะเข้าในเมืองทางโน้นนะแตงร้านในที่แตงเอ่อ
กาแฟใช่ไหมคะ
จะนั่งสตาร์บัคหรือจะกิน กี่โมงแล้ว
อืม
ฮะ
กี่โมง
กี่โมงแล้วอะที่สวยอะเดี๋ยวถ่ายให้
อืม
จะกินก่อนหรือจะเดินก่อน
แล้วแต่ อืม
กินก็ได้เดินก็ได้ได้หมดกินก่อนก็ได้นะหิว
กินหิวใช่ไหม
Also ähm, Porkbowl เนาะ to hundred en
En gang to hundrede og en.
en gang hundrede og en en gang to hundrede og to.
Ja.
เอ่อ
Er almindelig eller en stor?
รอ รออาหารเที่ยงนะคะ กินอาหารเที่ยงเสร็จแล้วก็จะไปเดินเดินเที่ยวต่อ
ที่ที่เขียน แจกอาวุธ
อันนี้คือกุ้ง
น่ากินนะขอถ่ายให้ครับเอาเลยจ้ะ ความอ่ะที่แดูมีความ
สวย
สีมันเจ็บดีพี่ชอบสี
เจ็บจริงๆ คนบอกแป้งก่อน จริงเหรอ ไม่หรอกพี่ฝนก็ไม่ไม่ไม่อ้วนเลย
พี่อวบ
มาจากไหนใส่ไซส์
ไป
S ป่ะ
เดินต่อ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not.
ไปไปคุยกับหมอสันมาแล้วนะคะ ก็คือต้องจองเวลายังไงคะ
ก็ก็คือว่าพอเราคุยกับหมอว่าเราจะเออจะทำยังไงวิธีไหนขนาดเท่าไหร่เสร็จเนาะ
เดินไปด้วยก็ได้
เราก็ต้องเอ่อโทรไปติดต่อทางเอ่อเขาเรียกอะไร reception เนาะ
สำนักงานใหญ่เขาหรือเปล่า
สำนักงานใหญ่เออสำนักงานใหญ่ว่า
อืม
ว่าเราจะว่าหมออ่ะมีคิวมีคิวช่วง
อืม มีคิวช่วงไหนใช่ไหม
ช่วงไหนแล้วก็นัดวันนัดวันทำ
อ๋อเออ ราคาประมาณเท่าไหร่คะน้องแตง
ก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณสามหมื่น ประมาณสามหมื่นห้าเนาะตีเป็นตัวเลขสามหมื่นห้าพันโครนค่ะ
สามหมื่นห้า โคน อืม ก็
สามหมื่นห้าพัน
แสนกว่าเนาะเมืองไทย
ค่ะก็คูณห้าไปถ้าเป็นเงินเงินไทยเนาะก็จะคูณประมาณราวๆห้า
อืม ประมาณนะเนาะอืม
ตัวเลขกลม
ไม่ใช่เขาคือ
ๆอยู่ที่นี่เนาะเราทำที่นี่ดีกว่า
ใช่ใช่เพราะว่าเวลาทำเสร็จเนาะเขาก็จะอยากจะให้แบบว่าพักอยู่ใกล้ๆที่ที่คลินิกเนาะเผื่อเผื่อเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเออ
กว้างขวาง ใช่ ถ้าเกิดมีอะไรแบบว่าเกิดอะไรขึ้นก็จะได้แบบ
คลินิกหรือโรงพยาบาลนะพี่นะคลินิกหรือโรง
คลินิกค่ะคลินิกค่ะ
หมอก็จะได้รู้เป็นคลินิก คือในของเดนมาร์กเขาจะเรียกว่า private เอ่อโรงพยาบาลโรงพยาบาล
Privat Hospital ใช่
private ใช่ใช่ private hospital เนาะแต่ก็คือเป็นคลินิกแหละเพราะมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก
อืม คลินิกนั่นแหละเพราะว่าถ้าโรงพยาบาลมันก็ต้องเป็นอีกอีกอีกส่วนนึงนี่มันเหมือนกับเป็นตึกตั้งอยู่ในเมืองเนาะอืม
อีกส่วนหนึ่งใช่เป็นตึก ใช่ใช่ ก็จะเป็นอีกตึกหนึ่งเขามี
อืมสามสาว
ฮัลโหลฮัลโหล
ทีมทำนมนะคะ
ชิมนมชิมนม
<laughs> ทีมทำนม
ชิมทำนมทำนมแล้ว
เนี่ยกองเชียร์เราต้อง
กองเชียร์
ก็จะไปโอ้
กองเชียร์ หมอดูไม่ถูกเลย
สวยเนาะสวยๆชอบ
ปักซื้อเลยแล้วกัน หยิบไปเลยเหรอ
ไปจ่ายที่ร้านตรงนู้นตรงนู้นไป
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
ตึกตึกแตงตึกแห่งความทรงจำ
ตึกแห่งความทรงจำไม่ได้ลืมถ่ายคำว่ามีคำว่า C เอออะไรนะ C ซี มันอยู่ อยู่ต้องต้องต้องถ่ายด้วยว่า อันนี้มาฟ้าโอนสื่อมาพบหมอที่นี่ครั้งแรก มันตัดกันหมดเลย จุดนัดหมอ
เราเดินมาจากทางโน้นนะ
ถ่ายไปก่อน
เห็นไหม
เลี้ยวซ้ายตรงไปเนาะ
ซ้ายซ้าย
ซ้ายนี่เหรอ
อืม
Om seks hundrede meter, drej til venstre og følg Vester Allé.
เนาะ เออโทษ ทีโทษที โทษทีแตงไฟเขียวนะ
ดูคนลืมดูไฟ
Seks hundrede halvtreds
แดง
ไม่ใช่อันนี้นะอันหน้า
ซ้ายหน้า